สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกาแฟนะคะจาก mokapot นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูกาแฟคาปูชิโน่เย็นนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราต้องการน้ำกาแฟประมาณ 3 ออนซ์นะคะ ก็เลยเติมน้ำลงไปประมาณน้ำเปล่าลงไปนะคะ 3 ออนซ์ครึ่งนะคะ ใส่ถ้วยเลยนะคะ ใส่กาแฟลงไปเต็มกรวยเลยนะคะ แล้วก็ใช้ที่กด กาแฟลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องกดแน่นนะคะ ใส่กระดาษกรองนะคะ กระดาษกรองเราจะใช้เป็นขนาด 60 มิลลิเมตรนะคะ ก็คือสามารถใช้กับหม้อกาแฟขนาด 3 คัพได้นะคะ ก็คือมันไม่ใหญ่เกินไปอะค่ะ ก็คือมันปิดได้พอดีเลยนะคะ แถมช่วยถนอมในส่วนของซีลยางด้วยนะคะ เพราะว่ามันปิดถึงซีลยางอะค่ะ หมุนปิดเรียบร้อยค่ะ วางบนเตานะคะ เปิด เตาไฟฟ้ามาที่เบอร์ 5 ค่ะ เร่งไฟสุดเลยนะคะ มาค่ะ กาแฟของเราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาชง คาปูชิโน่เย็นกันเลยนะคะ นมข้นหวานค่ะ 1 ออนซ์ค่ะ ก็คือ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนไม่ชอบหวานนะคะ ก็เลยใส่นมข้นหวานแค่ 1 ออนซ์ค่ะ แล้วก็นมจืดนะคะ นมจืดเติมลงไป 2 ออนซ์ค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำกาแฟนะคะ 3 ออนซ์ค่ะ ชงให้เข้ากันเลยนะคะ แก้วเตรียมใส่น้ำแข็งเรียบร้อยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะปั๊มฟองนมนะคะ ปั๊มฟองนมของเรานะคะจะอยู่ที่ 400 มิลลิลิตรนะคะ เป็น นมจืดค่ะ นมจืดเมจิกขวดนี้นะคะ ที่เรานำไปแช่เย็นพร้อมกับตัวปั๊มฟองนมนะคะ คือเราใส่นมไม่เยอะนะคะ ใส่นมนิดเดียวก็สามารถใช้ได้ค่ะ กล้องไม่เห็นนะคะ พอดีช้อนใหญ่ไม่มีเดี๋ยวขออนุญาตเทเลยนะคะช้อนใหญ่มันไม่มี โอเค ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะคาปูชิโน่เย็นค่ะ